โอ้ เอ้าคนจริงหล่นไปแล้ว
เบียร์สองขวดไอ้สัตว์ เบียร์สองขวดแม่เย็ด
ชุบมาเลยชุบไม่ต้องทุบ
กูจะเกิดวันนี้
คนบ้านโดน
นี่ไงไอ้นี่โดดลงมาแล้ว บนหลังคานี้
แม่ไปลูกตัวกูเลย
ไง ไงพ่อหนุ่มชุบอะไร ล้มล้มล้มเฮ้ยไม่ล้มล้มแล้ว
โด
โอ้โห ยินลือ
ดื้อนักเหรอฮะ
ยังไม่มีตึกเปลี่ยนมา
ผมอัปเกรดมาแล้วพร้อมเบียร์อีก2 ขวด
กูดูคลิปทุกวันเลย
คือนี้กูมองไม่รู้จะเข้าจากไหนงงเฮีย
ดูคลิปทุกวันนะ
อันนี้งงอยู่
ผมอัปเกรดมาพร้อมกับเบียร์อีก2 ขวด
เรียบร้อย หมูมีเขี้ยว
หมูมีเขี้ยวนี่ เฮ้ยเราไม่ใช่หมูแล้วเราคือเสือชีต้า
ที่นอนรอผมไปช่วยนะ
<laughs> เราเป็นนักล่าเราคือเสือชีต้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหนี่คนจริงต้องนั่งหน้า ฮัลโหลโย่ โห เอ้าคนจริงหล่นไปแล้ว
เบียร์สองขวดไอ้สัตว์ เบียร์สองขวดแม่เย็ด
ชุบมาเลยชุบไม่ต้องทุบชุบมาเลยชุบมาเลย
เฮ้ยขึ้นทันเว้ยดู
รถมา
ไม่หรอกถ้าไม่ทันก็กูเก็บเกี้ยงกูบอกให้กูไม่รอกูเก็บเกี้ยงรอถ้าไม่ชุบอะบอกเลย พี่ช่วยพี่มีช่วยนึง
โอ้โหมีคนว่ะ
ไหน
มาดิว่ะรีบเช็คของแล้วก็ไปเลย
พี่ลิงชุบชุบชุบ พี่ลิง นี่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 
คนจริงนั่งหน้าเฮียเรียบร้อยเอาอีกแล้วได้กล่อง
เฮ้ย บนบ้านบนบ้านบนบ้าน มานี่พี่มานี่ มาดิมาดิสัตว์แตกก็แตกอ่ะ
ไหนวะ หลังคานี่เหรอ
จับยิงนู่น
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เอ้ยเอ้ยข้างล่างว่ะ ไหนอะ เห็นแล้วเห็นแล้ว หัวแตกหัวแตก หัวแตกกูจะเกิดวันนี้ กูจะเกิดวันนี้
โดนว่ะข้างบนบ้านอ่ะ บนบ้านโดน
นี่ไงนี่ไง อุ๊ยมันยิงไกลๆตัวบนหลังคาตายแล้วโดนบอม เฮียเกาะหมดว่ะอยู่ไหนอะบนหลังคานู้นแน่เลยว่ะไอโก้เห็นป่ะ
ที่บ้านนี่บ้านนี่
หาที่แล้ว
สอง
เอาไปดิอยู่บ้านเนี้ย
ไอต้นมันตายตรงไหนวะ ชิบหายแล้วกูไม่ได้ยินเสียงด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องนอนแล้วหมดแล้ว
เอ้าอยู่ไหนอะ
พี่ลิงบ้านผมมามีคนหนึ่งนะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนยิงทำไปก่อน
อุ๊ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยวโยนกล่องก่อให้
มันวิ่งมาทางเนี้ย มันมีหลายตัวว่ะ พวกกูเนี่ยแหละโดนชาร์จไอ้กูมีอยู่กองเกาะไอ้เหี้ยกูก็มีนี่หว่า
เหี้ย วันนี้
เฮ้ยไปไหนเอ้า
บ้าน นี้อันนี้แหละแดง
เล่นกล่องก่อนเล่น
เจ็บล้มแล้ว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  ล้มแล้ว
ตรงไหนแท็กหน่อย
สอง
ชั้นสองเหรอ
ตายไหม
ตกขนาดนี้ไม่น่ารอด
ขึ้นมา
ไม่เห็นมีเลย กูโยนเรดาร์ มันมีอีกนะ มีคนเดียวเหรอวะกูเห็นมันมีอีกนะเว้ย เนี่ยมันยังมีอยู่เลย
เก็บกล่องมายังมันเก็บ ยังเลยเอ้ากูโยนไปตั้งแต่ตรงที่มึงชุบกูละ
อุ๊ยไอ้เหี้ยกดผิด
ตัวยิงเฮียยิงเฮียอยู่ไง
เนี่ยมันมียิงมาจากไม่รู้ตรงไหนอันนี้เปล่าไม่รู้ บนหลัง
ขึ้นมาไง มันขึ้นมาเลยดิ
ไอ้บนหลังคาลุกใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ว่ามันมีคนชุบมันนะ
แต่มีคนชุบมันนะเดะ นี่ไงกระจกแตกไอ้โก้
เออ
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะใครฟังเสียงได้ฟัง
กูวีแบ็ค ครับ วันนี้มีตัวหนึ่ง
ชั้นไหน
ชั้น ดูอ่ะสอง ชั้นสาม ลงมาชั้นสองแล้ว ลงได้แล้ว ต้นรอเลยนี่เจอต้น ตายไหม
อืม โหยเสร็จไอ้ต้นเลย
เล่ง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  เล่ง
ฮะ
มานี่ไหนเอากล้องไหน
โอ้โห ยินลือ
ดื้อนักเหรอฮะ
เสร็จคอมพีทไอ้เหี้ยมีเรียกตากล้องไปด้วยไอ้สัตว์
Oh, very aggressive. Very aggressive.
ตึงจัด
เวท
I haven't played shit.
ใช่ครับบี้
เงียบ
sorry sorry
มันยังมีอีกนะเนี่ย
มีนะโก้ตีเขาตี
มีนะโก้
เฮียเขาตีกัน
คุณตี้เหรอ
ถ้ามันดึงฝ่อได้แสดงว่ามันยังมีคนไง
ตีกันที่เนี่ยตีกัน ก่อนไม่หมด สายเก็บก่อนแล้ว
อยู่บนให้ หามันก็มีเดี๋ยวมันก็เดิน
เออมันยังไม่มันเยอะจังวะ
ยังไม่ออกอีเวนต์เนี่ย
มันมีที่หนามบินที่หนึ่งที่ริมน้ำตรงนี้ที่หนึ่ง
มันโชคร้ายไงมันมาเจอแก๊งเสือชีต้าเรา
เดี๋ยวชีต้าก็มา
<laughs> เจอแก๊งเสือชีต้า
วิ่งอย่างเดียวเลยเสือชีต้ากูไม่ยิงเลย
รูดพี่หลิงรูดดูได้นะไอ้เหี้ยน่ะถ้าไม่รูดดูได้เรื่อยๆนะ
เฮ้ย ทำเล่นเสือชีต้าเขายิงล้มอยู่เนี่ย ดึงมันเลยดีกว่ามั้ง
ไม่ดึง
ฮะ
ลำบากทีมแมว
ดึงไอ้เหี้ยโง่ข้างบนดึงข้างล่างดีกว่าพี่หลิงนี่เรียนกว่าอีก
ไอ้ข้างล่างไหนวะ
ล่างที่มันเขาต้นเอาเข้าห้องแยก
เฮ้ยมันยังดูอยู่เลยเนี่ย เราจะเฝ้ามันใช่ไหม
ลงไปรู้ดิลงไปรู้ดิ
ตรงนี้ดีกว่า
พี่ลงไปรู้ด้วยดิดูดิ
หืม
ไปเถอะเสียเวลาว่ะ
อืม
ช่างเถอะมันจะตื่นมันตื่นไป
ถ้ามันเก็บกล่องสามหมดแล้วเก็บทั้งนั้น
หารถ
เราอยู่ใต้ดิน
มันอยู่บ้านใครสักหลังนี่แหละ อันนี้
เนี่ย
เอามันไหมเอานี่ไหม
พูดละ
มันไอตัวตายพูด เฮ้ย เข้าเลยนะบ๊ายบายเดี๋ยว
เยลลี่
บ๊ายบาย
เวลาตัดคลิปตรงนี้ คลิปมันต้องติดต่อ
ธนาคารเนี่ย
เจอแก๊งเสือชีต้าแล้วก็ไป ซื้อชุบมาเผื่อหน่อยเดอยากได้ชุบอ่ะ
เอาไปนี่ไปดูไป แฟดแล้วป่ะ
ชาร์จมา
ชุบไงพี่ไม่เอาชุบอ่ะ
ฮะ
ชุบไง
ชุบเอามาแล้ว นี่
ฮะ ไม่รู้ คนเหี้ยคนเหี้ย
เราเป็นนักล่าเราต้องยิงทุกคนที่ขวางหน้า
จะไปไม่ได้ ที่ไหนเอาดีไงวะพี่
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
บอ
ใครยิงกูวะ
บอท
แม่งยิงเข้ากูแม่งดังซึบซึบเลยสัตว์
ดูก่อน
มองขวาว่ะ
เฮ้ยคน
นั่นไง
ยิงหน้าดิ
บนหลังคา
เอาหมดเลย
บนหลังคามีบ้างเมื่อกี้
ไม่รู้
หายไปไหนวะ
เฮ้ยรถใครที่รถเรา
เว้ยบอทไอสัตว์
รถแล้ว
โดนโดนขึ้น โดนโดน Come on bro
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่เจอมีวีป่ะ
ไม่มีว่ะ รู้อย่างเดียวว่าปืนกู
เอาพี่แล้วพี่เอาพี่แล้ว
อะไร
สอนสอนสอน
เสียงมันก้องก้องว่ามันตีกันหรอกกูไม่ได้ยินนี่
ฝากพ่อมึงอ่ะ เฮ้ยเออ ไอ้ที่เกิดอ่ะ
กดให้ใหม่กดให้ใหม่
โอ้โหปืนเหลือแต่งสี่เฮีย
นี่รอ
รออะไรวะ
เฮีย mission แล้วฟักทำไมอ่ะ
ฟังทำไม
ถ้าแล้วจะฟักทำไมล่ะดักฟักก็โดนเนี่ย
ปืนอะไรของมันวะเนี่ย แต่งห้าปืนจิ้งหรีด
แกตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลย
เย็ดล
ไอ้กี่คนูเนี่ย
ก
ยอดเลย
เก็บเกาะ
ยาก
เก็บเกาะสามมาแล้ว
ยอด
ไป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 
ถ้าบอดมันจะไม่แบบวิ่ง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 แบบ
รู้อยู่
ก็กูบอกอยู่ว่าไม่มีคนยิงมีคนยิงกู
แต่มองเห็นไปมองไกลบอกไม่จริง คือมันเป็นแบบดีๆโง่อะโง่เกินไปอ่ะ
มันมีคนยิงกูไม่เชื่อ
ไอ้อย่างคือผมก็ไม่เห็นไอ้แสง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 
แต่บน
เฮ้ยใครหิวแสง
เจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บแสงเหรออยู่แสงของมึงอ่ะ
เฮ้ยมี บนหอคอย บนหอคอย ใช่เลยบนหอคอย ชิบหายละ
เหี้ยแล้ว
อ้าว
แม่งบนหอคอยว่ะเอาไงวะ
อ๋อไปชาร์จแบต
มี บนหลังคาบ้านด้วยใช่ไหมโก้
ใช่
ล้มหนึ่งครับผม
เปิดอยู่อ่ะ
หวยกูไม่เห็นว่ะ
มานะเรา
ไป
ใช่ใช่
ไป
กินแล้วนี่ก็ข้าวเหนียวหมูหวาน
Go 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 เฮ้ยนี่โดดลงมาแล้ว บนหลังคานี้
เดี๋ยวเออพรุ่งนี้รวม
แม่ไปตัวกูเลย
ไง ไงพ่อหนุ่มชุบอะไร
มีตัวเลย
ฮะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ดีผมเหรอ
อีกแล้วเหรอ
แค่นี้เหรอวะ
ไอ้บนนั้นน่ะไม่รู้
ไทยเปล่าคนไทยเปล่า
เนี่ย
คนไทยเปล่า
ไอ้บนหอคอยอ้าวบนหอคอยตายไปโก้
โอ้ยเหี้ย ยิงแล้ว
อยู่ตรงไหน
ไหน
อยู่อย่างหน้าบนเขาเลยสิ
ไหนจะคุยกับต้นอยู่ไหน
ไม่ใช่อยู่นี่ ไหนวะ
ไอ้บนหอคอยอะตาย
ตัวนักนี่เขาใต้ตีนเนี่ย
รถไฟไปซื้อให้มา
ใต้ตีนพี่เนี่ยแต่เนี้ย
เหรอ แพงไหม
แต่เนี้ย
แล้วพรุ่งนี้ไปเรียนอยากไปเรียนไหมเนี่ย
ไม่เห็นเลยอะ
เหมือนมีตัวหนึ่งพี่หลิงมันไม่ใช่ตัวนี้ยิงผมอะ เนี้ย
อีอันนี้มันตรงกูที่กูอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
ต้นไปไหนอะ
ช่วยผมคนก็ได้แล้วค่อยครับ อยู่แถวขอบแหงข้างนอกกันแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันยังไม่ออกเลยนะ
ยังมีตัวหนึ่งไงบอกมีตัวหนึ่ง
ไอ้ต้นไปชุบไอ้โก้ดิ
เพื่อนอะไรมั้งไปดูเพื่อนอะไรมั้งกูว่า
เดี๋ยวกูไปชุบไอ้โก้แล้วกันตกลงใครจะเฝ้าวะเนี่ย
คุยอยู่ไอ้เหี้ยโก้ตายอ่ะ
พี่หลิงอะไปชุบต้นยิงคมกว่า
นี่ไง โอ้ยไม่ใช่สัตว์เอ้ย
พี่ไปช่วยไปเดี๋ยวผมดูให้
ยิงมึง
ขึ้นบน
Not ready get
ตอนแรกมึงขึ้นบันไดไปโดนยิงหรือว่ายืนตรงนี้โดนแล้วโดนยิง
ขึ้นบันไดไป อีกแล้ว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  เอสกว่า
แล้วทำไมกูวิ่งไปมันไม่ยิงวะ
มันขึ้นอีกรอบไหม แล้วดูนะ
รถมา
เนี่ยไม่ใช่บอดไรสัตว์ เนี่ย เฟิร์นเนี่ย
แท็กดีแท็กดี
ไม่เจอ
ไม่เจอหาอยู่เนี่ย
กล่องมาแล้วเรื่อง
อยู่ไม่มันอยู่ไกลอยู่แหละทั้งนั้นน่ะ
กล่องที่
เออมันยังไม่ยิงเลยมันต้องมันยิง ไง
นี่ฮอใครเนี่ย
ยืนอยู่นานแล้ว ไม่ใช่คอปเตอร์บอท
你好，你好。
นี่หาวนี่หาวหนาวอี
เฮ้ยมันยิงมึงอยู่นะ
ใช่นี่
นี่มันอยู่นี่
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวเดียวใช่ป่ะ
เดี๋ยว รอได้ไม่รีบรอได้
ไปชีต้าลุยดิชีต้า โชว์หน่อยลงคลิปอ่ะโชว์ให้เขาดูหน่อยไป
อันนี้แม่ไป
โอ้โหโดนหันอีก
สู้ดิเฮียเฮียโอ้ โอ้ชีต้าวิ่งช้าน้อยโก้หน่อยมาดิ
ไปแล้ว ฆ่าตีเมื่อกี้มาตีฆ่าตัวแรก
แม่งไม่เจอเลยว่ะ
โอ้โหมึงหลับไปตามทาง
หืม
เหี้ย
เย็ดแม่ยืนโคตรโหด
ใครยิงไหน ลิงข้างในมีคน
ฮะ
เนี่ย
จอดแล้ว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 
ขึ้นข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ยหลัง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  ล้มล้มล้มเฮ้ยไม่ล้มล้มแล้ว
โด
เฮ้ยทำไมโอ้โหชื่อขึ้นในต้นวะ
ผมเป็นคนยิง
กูยิงล้มหรือเปล่าเมื่อกี้
พี่ก็พูดไป
โอ้ จบแล้วเสือชีต้าไอ้สัตว์
มีตัวสองตัว ตัวมีตัวนะมันสามตัวนะ
มันออกไปแล้วโอ้โหเหี้ยตังค์แม่ง20,000 กว่าไอ้อะ มันพลาดตรงมันมาเจอเสือชีต้าไงเมื่อกี้ <laughs> เว้ย เซ็งเลย กูยิงมันก่อนด้วยทำไมเป็นชื่อไอ้ต้นวะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ